กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมแฟนคลับแฟนช่องทุกๆท่านค่ะ เมื่อนี้ทางช่องเบิกทรัพย์ค่ะพาท่านผู้ชม มาตามพ่อแดงสูตรคำนวณเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะ เขามาเลิกเติบเนาะค่ะบ้านเพิ่นเพิ่นมานอนทงนะคะ เขามาแล้วก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe ทางช่องในเด้อค่ะ เป็นแนวทางจากทางช่อง งวดที่แล้วเพิ่น แปดหกนะคะ ลืมหันหัวลงให้ค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ก็มาตามต่อเนาะค่ะเนาะ
ตรงไหนพ่อ ไปบ้านเราอีกแล้ว
ค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นชอบก็จังตามบ่มักกะผ่านเด้อค่ะ
แม่ไปไหนครับอยู่นู่นปะ
แม่นแม่นเพิ่ง
ไปแล้วนู่น
เดี๋ยวมันเกี่ยวเขาอยู่ข้างทาง
ค่ะ เดี๋ยวตามพ่อไป บ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะกำลัง สีเข่ากันช่วงนี้ ทงไห้ทงหน้าโอ้ยค่ะ คนเต็มทงเลยค่ะ ฝนกระตกพึ่งเศร้าค่ะท่านผู้ชม บรรยากาศดีดี
ให้ตามเหมือนเดิมครับ
ค่ะ
ว่า
<laughs> สวัสดีพ่อแดงค่ะ
ครับครับครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพ่อครับ
เอฟซี ว่าให้ตามอีกเนี่ยอันสูตรนี่เขาอีหลีเด้
อืม
เขาหลายงวดอยู่แต่อันลูกเริ่มกลับหัวให้
อืม
มันมันแปดหกเนาะแม่น
ครับ
ครับผม
บ่สูตรเฮา กู
แปดหกแปดแปด
อันนี้มา อืมมาหน่อย
อันนี้คือคำนวณไว้แล้วใช่ไหมครับพ่อ
ครับผม
คำนวณไว้แล้ว สูตรนี่เขาดูนะพ่อ
อืม
ครับครับผม
บ่หันเลยบ่มีไผถือซ้ำ
<laughs>
อืม ลืมปีนหัวแหม
อืมครับ
งวดนี้เป็นจั่งใด เลขมาสี่บ่พ่อ
มาสี่ครับ
เอาเป็นแบบไหนมายังไงถึงว่า
อืม
มาตามสูตรเลยบ่ค่ะ
เป็นแบบนี้พ่อ พ่อลองทำให้ดูหน่อยได้ไหมครับผม
ตามตามสูตรบ่
ครับผม
จ้ะ
ก่อนก่อนที่จะมาเป็นสี่สามสี่ห้าเนี่ยนะ
อืมครับครับเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่ง มันออก
บางหันมันออกไอ้
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้า
โอ้ย
ครับ
ออกเลี่ยงกัน ทะเบียนรถหนูแม่แม่ที่ขี่มามื้อนั้น
แปดเก้า กับหกสี่บ่
เออ
หกสี่ครับผม
หกสี่อันนี้เราก็เฮ็ดง่ายๆเลยเดี๋ยวนี้ก็นี่ก็เพิ่นเบิ่งผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็เฮ็ดเป็นดอก
โอ
อืม
ครับ
้
เก้ากับสี่บวกกันก็เป็นสามจังซี้เขาเจ้าจังเบิ่งง่ายเฮ็ดง่าย
อื
ครับ
ม
ครับ แปดกับหกบวกกันเป็นสิบสี่ บัดนี้เราก็เดินหน้าอีกตัวหนึ่งเขาเจ้าว่ามันมาแต่ไสอันตัวหนึ่งว่า
ค่ะ
เออ
เออ
นั่นแหละครับเขาสงสัย
จากสามบ่
ครับผม
นี่มันมาสามแล้วเราก็เดินหน้าอีกตัวหนึ่งก็เป็นสี่
อื
ครับ
โอ้เขาว่าพ่อบวกผิดหรือเปล่าเขา
มเราเดินหน้า
อืมครับเออเออผมก็อ่านเบิ่งอยู่
ว่านะผมเออ ไขข้อสงสัย
เราต้อง
ครับนี่แหละ
ครับผม
ตัวที่ตัวมันมาแต่ไสนี่คือเราเดินหน้าตัวหนึ่ง้
โอ เดินหน้านะครับ
ค่ะ
ครับเราบวกกันได้เท่าใดแล้วเราก็เดินหน้าอีกตัวหนึ่ง
อ
บัดนี้เราก็
ื ม
นี่นะเราก็เอาตัวนี้ยั่งนี่ตัวสี่นี่
ครับ
เราก็มัดนี่แหละไล่ใส่กันนี่นะครับ
อืม
ก็เป็นสี่สี่สี่สาม สี่หก สี่แปด สี่เก้า
อื
สี่เจ็ดมีไหมครับพ่อ
ถ้าเอาหมดถ้าเอาหมดก็สี่เจ็ดอีกตัว
ม
อ่าเอาหมด
หนึ่งครับ
สี่เจ็ดโอ้
เลยครับพ่อ อืม
ครับแม่น
คือเอาให้ เอาให้มันหมด
แม่น
ครับโอ
อ้
แบบนี้แหละ
ที่มาที่ไปนะ
ืม
แม่นแม่นครับ
ครับผม
ค่ะ
ผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่นก็รู้จักโลดดอก
อืมแต่สี่เก้านี่กลับหัวให้หน่อยครับพ่อเหมือนคราวก่อนอีกแล้ว
มันง่ายๆ ฮะ <laughs> สี่เก้าเป็นสี่หกบ่
<laughs>
<laughs> เออเป็นสี่หกนะพ่อ
เออเอาเอามันคือหลายตัวแท้
เออเอา เอาหานมาตัวเก่าดิเขา
โอ้ ครับใช่
เออ
ว่าเลขสิมาตัวเก่าอยู่ดิ
กัน
เอา
เอาบ่หันก็กลับหัว
ครับ
อันเลขหกเป็นเลขเก้าเนาะ
นี่แหละ
ครับพ่อให้มาแปดหก
คันแม่นแปดหกก็เต็มเต็ม
อืม ครับ
อืม
งวดนี้ฝันดีบ่ค่ะ
ครับ
อืม มันบ่ค่อยได้อยู่ปานใด ก็ไปหาเงินมีมื้อนี้แหละได้อยู่
อืม
โอ้ แม่นอีหลีบ่ค่ะ
มาแบบไม่ได้โทรบอกก่อนเลย
ครับ ครับ
อ่ะ
นะครับผม
มีวงกลม
อืม
ใครตัวอยู่เนาะ
ไปส่งเกลือต่อมื้อต่อมื้อพู้นเดะบางอย่างหั้นก็ได้
โอ้ ครับ
อืมรุ่นอยู่ว่าสิอยู่บ่ว่าซั่นเอา
ครับ
อืม
โอ้ อันคุณพ่อเพิ่นเฮ็ดเกลือ
ครับ
เฮ็ดนาเกลือพร้อม
เขาไปส่งแถวไหนครับพ่อ
ส่ง ส่งเกลือครับ
บ่จ้า
ส่งเกลือ ขายเกลือ
อืม
ต้มนี่แหละ
เฮ็ด
ไปส่งถึงที่เลยเหรอครับพ่อ
แม่น
ในบริเวณอุดร
อุดรหนองคายนี่แหละ
โอ้ครับ
ค่ะ
ใครจะสั่งเกลือก็สั่งได้นะพ่อเนาะ
<laughs> ได้ได้
เดือนนี้เดือนสิบสองแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
ค่ะ สามารถสั่งเกลือนำพ่อได้เด้อค่ะ พ่อแดงค่ะ
อืม
พ่อแดงนะครับผม
อือฮึ
งวดนี้วิ่งสี่เนาะพ่อ
ครับผมวิ่งสี่แล้ว
วิ่งสี่
มีโตมักบ่พ่อแต่พ่อเฮ็ดมา
มักสี่ห้า
มักสี่หาเอาลูกสิวงกลมไปเด้อ
ครับ
ใช่ตามเลขหลานหรือเปล่าพ่อ
แม่น
ใช่ไหมสี่ห้านี่ผมจำ
โอ้อันเลข
แม่น
ได้อยู่
แม่น
โอ
งวดนี้บ่บ้อกอีกว่ะ
เพิ่นบ่มาเดะมื้อนี้
อ
มื้อนี้บ่มา
ื ม
ครับ มันก็มาถูกสูตรมันพอดี
ครับ
ค่ะ แต่ว่าที่ไล่ไล่มานี่เบิกทรัพย์มักสี่เก้าอยู่นี่
อืม
ครับ
ตรงกับ
ครับ
ต้นหอมฝันไง
สูตร อ่าสูตร
อืม
อืม
นี้
ครับ
ทะเบียนบ้านไง
เขาขอซื้อเนี่ยไม่ขายนะครับ
ครับ
อืม
ผม
แบ่งปันกันไป
วันนี้ดูให้เห็นฟรีๆเลยนะครับ
แม่นแบ่งปันกันไป
ครับผม
เขาว่าสิมาเลขตัวเก่ามีโอกาสบ่ค่ะงวดนี้ตามสูตรเรา
อ้าว มันก็สิมีก็มีแต่นี่แหล้วก็สี่เก้านั่นนะ
อืม สี่เก้ากับสี่หกนี่เนาะ
สี่เก้ามันก็สิแม่น มันก็สิปีน
อืมแม่นอยู่
<laughs> เดี๋ยวคราวก่อนนะพ่อนะ
เขา
ครับผม
สี่เก้าสี่หกเพราะว่าเขาว่าเลขสิมาตัวเก่า
ครับ
แต่งวดนี้บ่ทันฝันแม่นบ่ค่ะ
อืมบ่ครับ บ่ใครฝันดอก บ่อันนี้ มันนอนบ่ได้ว่าสิได้นอนโดน
อืม ไปเฮ็ดหยังคะช่วงนี้
ไปก็ไปก็ไปส่งเกลือก็
ส่งเกลือ
ห้าทุ่มหกทุ่มก็ไปแล้ว
โอ
ไปส่งไกล้บ่ค่ะ
ครับ
ก็ไปนี่ล่ะ ก็อุดรหนองคายเรานี่แหละแถว
อื
อื
โพนวิสัยนี่แหละ
ม
ม อุดรหนองคาย
ครับ
อุดรหนองคาย โอ้ แล่นว่าอั่น
ก็ ก็ถือว่า
ส่งส่งแบบ
ไกลๆเหมือนกันนะพ่อเนาะ
ครับ
ขายส่งเลยเนาะพ่อเนาะ
ขอนแก่นนี่ไปไหมครับ
ครับ ครับ
ส่งถุงเท่าใดล่ะพ่อเกลือ
อืม แล้วเพิ่น มันก็แล้วแต่น้ำหนักครับ แล้วแต่
อ
เขาเจ้าออเดอร์มาก็แล้วแต่
ืม อืม
ครับอ่ะดูตัวเลขหน่อยครับผม
ค่ะ นี่ตัวเลขของคุณพ่อนะคะ
ครับ
สั่งไปทางนี้ก็กรอบสองโลสามโลก็จัง
อืมนี่นะครับผมตัวเลข
เอฟ ซี ว่าให้ตามแม่นอยู่เพิ่นว่า
มันก็วิ่งสี่นี่แหละ
งวดนี้วิ่งซี่เอา
มัน ลืมบอกตัวละมันส่วนมากมันสิออกแต่บนเด้อครับ <coughs> ครับ
เอาบนเหรอครับผม
เน้นบน
ส่วนมากสิออกแต่บน
บ่ค่อยมาล่างบ่ค่ะ
ล่างก็ห่างๆเทื่อหนึ่ง
ห่างๆเน้น
เน้นคือเน้นบนเลยใช่ไหมครับพ่อ
แม่นแม่น
บน
กลับด้วยไหมครับพ่อ
มันก็แล้วแต่ผู้มักดอกส่วนมากมันก็กลับอยู่
อืมเน้นบนนะคะเด้อ
จากสี่สามก็เป็นสามสี่อย่างนี้นะครับเนาะ
แม่นแม่น
อ๋อสี่สามสามสี่กลับด้วยนะคะ
ครับส่วนมากมันสิออกแต่บนครับ
อืมแนวทางของพ่อแดงนะครับผม
อืม
ไปยืนใกล้เพิ่นเลยลูกอย่าบอก
<laughs> ไม่เป็นไรครับ <laughs> อยากดู
ร้านหน่อย
อืม
บ่มีเงินเลยครับ
หือ
เขียนสิครับ
ถูกครับไว้แม่
สิครับ
<laughs>
ยิ้ม <laughs> ฝันไหมลูกฝันไหมบักลาฝันบ่
ฝันบ่
ฝันบ่หลานบ่คะเนี่ย
<chuckles>
บักลาฝันบ่ครับหึเฮ้ยบ่ฝัน
ลูก อืม <chuckles>
ฝันหรือบ่ฝันก็ยิ้มแท้หึอีกผู้หนึ่งบอกเลขดีดีหลานพ่อแดงเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางหวดวันที่หนึ่งธันวาคม พิจารณาเบิงจับคู่กันเบิงก็ได้แล้วค่ะเนาะ
ครับ ผู้ใดได้ตัวใดก็จับใส่กันเบิ่ง
อืม แต่ว่ามัก
ครับ
สี่เก้าละค่ะคันแม่นมักได้นี่ มักนำบาสี่เก้าตัวไหนลูกตัวไหนออกไหม มักตัวไหนไปดูสิ <laughs> นางใส่มา
<chuckles>
เมื่อคืออันน้องหน้าเดียเลยเนาะอันคุณตาน้องหน้าเดียสีมักเว้า
อืม <chuckles> อืม
มักบอกคิว
มื้อนี้แม่เพิ่นซักผ้าบ่มื้อนี้เพิ่นเลยบ่ออกมา
วันนี้นาเดียไม่มา อืม อืมน้องหน้าเดียบอกแต่งวดที่แล้วคันได้ออกอยู่บอกหาตีงวดนี้บ่ออกมาได้พอๆกันค่ะ
อืม อืม
เอาเป็นแนวทางเด้อค่ะ
ครับผม